ชัดเจนแล้วฝ่ายชายเฉลยเองกับปาก ตอบแล้วนนกุล หลังถูกทักจะหมั้นหรือแต่งแอฟต้องไม่เกินเมษายนนี้ ยิ่งเปิดตัวยิ่งหวานสำหรับคู่ของแอฟ ทักษอรและหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ซึ่งหลังเปิดตัวก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดหนุ่มนนกุลก็ได้โพสต์ลงสตอรี่อินสตาแกรมขณะที่ตัวเองได้ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องปีใหม่ ลูกสาวของแอฟ ทักษอรที่ปีนี้อายุได้ 9 ขวบแล้ว บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์เรียบง่ายแต่แสนอบอุ่น แถมในปีนี้นนกุลยังมีโอกาสให้ของขวัญชิ้นใหญ่เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักดูแล้วจะถูกใจน้องปีใหม่มากๆ เพราะยิ้มมีความสุขเลยทันทีที่เห็น ความสัมพันธ์ราบรื่นและเป็นไปได้ด้วยดีขนาดนี้ เลยไม่แปลกที่หลายคนจะลุ้นให้ลงเอยกัน ยิ่งวันก่อน หมอช้างทศพร หมอดูชื่อดังยังเพิ่งทักทั้งคู่ว่าจะหมั้นหรือแต่งต้องไม่เกินเมษายนปีนี้อีก งานนี้หนุ่มนนกุลเปิดใจถึงเรื่องนี้ ผ่านทางนายเอนเตอร์เทนว่า อย่างที่ทุกคนรู้ว่าทั้งสองคนเพิ่งพัฒนาความสัมพันธ์มา เป็นคนที่ศึกษาดูใจกัน ส่วนตัวของนนกุลนั้นไม่ติดถ้ามันจะรวดเร็วขนาดนั้น แต่หากมันเร็วเกินไปก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้นเมษายนนี้ก็อาจจะรวดเร็วเกินไปนิดนึง